ใช่
เหมือนเราใจฟูว่าเราทำงานประสบความสำเร็จเหมือนแบบบอสก็ลุ้นวันต่อวันนะคะเพราะเราเป็นร้านที่มันไม่เหมือนคอนเสิร์ตเนาะที่แบบว่าเจ้าภาพจองแต่อันนี้เราต้องลุ้นว่าลูกค้าจะ walk in ไหมลูกค้าจองยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นบอสก็ตื่นเต้นไปในทุกวันเลยค่ะ แม้วันที่14นี้แห่โตเกียวรอบเมืองมีไลฟ์กลุ่มปิดไหมแม่แซมไม่แน่ใจว่าไลฟ์กลุ่มปิดหรือกลุ่มเปิดเจ๊ไก่เดี๋ยวแซมแจ้งอีกทีนึง เป็นเด็กๆเราเล่นสงกรานต์เนี่ยแหละค่ะเด็กๆเราเล่นสงกรานต์ก่อนที่จะแยกย้ายไปคอนเสิร์ต ใช่ เห็นคลิปบอสลงแล้วจะร้องไห้อ่ะเพิ่ง เหมือนน้ำตาซึมกับแกเมื่อวานพอวันนี้แกได้เจอ baby แล้วแบบน่ารักแล้วโตเกียวน่ารักมากโตเกียวเหมือนพ่อตอนอยู่ฟินแลนด์เลยหวีผมเป๋ข้าง <laughs> แวะมาทักทายแป๊บๆทุกคน ก่อนที่จะ ไปปฏิบัติภารกิจต่อในวันนี้เจอกันยาวๆปีนี้บอสจัดรถ10 ล้อมีไหม <laughs> เจ๊ไก่แม่แซมคิดว่าไม่เกินจริง แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนเมื่อคืนนี้พี่ก็เจอแม่แซมค่ะน่ารักมาก ขอบคุณมากๆค่ะพี่นี้ถ้าเจอทักทายกันได้เลยพูดคุยทักทายกันได้นะคะ <laughs> กินแต่แซ่บแทนอยู่เลย <laughs> แม่อยากกินเยอะจ้า <laughs> ได้เลยผู้ใหญ่บ้านน่ารักใช่แล้วค่ะสวัสดีมีติ๋วนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านมีความสุขมากๆใช่เห็นบอสมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยเนาะแล้วก็ยิ้มไปด้วย จอบไลน์แม่แซมตลอดขอบคุณพี่นุชนะคะ แค่ออนไลน์เจ๊ก็หมดเยอะอยู่นะ <laughs> เจ๊ไก่น่ารักมากสวัสดีสแตมพิมมาดาลูกสาวแม่ น้องสแตมกับน้องก้องไปถ่าย MV นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยขอบคุณพี่หนูดาวนี่นะ <laughs> สแตมมากินข้าวลูก <laughs> ฟินขับเจ๊ไก่แบบโหวตออนไลน์เยอะมาก <laughs> สแตมก็น่ารักชื่นชมนะทุกคนเด็กๆทุกคนแบบ เห็นเด็กๆทุกคนรับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองเมื่อคืนน้องไปคอนเสิร์ตใช่ไหมคะแล้วทีนี้ การที่เราไปคอนเสิร์ตเสร็จประมาณตี 2กว่าจะเก็บของเสร็จตี 3ยังไงต้องถึงขอนแก่นประมาณ6 โมง6 ชั่วโมงอ่ะขั้นต่ำก็คือ 8-9 โมงเนาะ รถคันศิลปินก็คุยกันกับน้องคนขับรถน้องเก้งว่าโอเคงั้นเราต้องแวะให้น้อยลง เพื่อที่จะให้กล้องกับสแตมมาทันแต่งหน้าทำผมที่ออฟฟิศแล้วออกไปคอนเสิร์ต นั่นแสดงว่าหมายถึงอะไรนั่นแสดงว่าหมายถึง น้องเก้งน้องน้ำน้องอาร์มสแตมกล้อง คือต้องทำงานกันเป็นทีมเพราะเราทำงานแข่งกับเวลา มาถึงออฟฟิศปุ๊บเด็กๆไม่ได้พักผ่อนเลยทุกคนพอมาก็อาศัยงีบบนรถ พอมาถึงออฟฟิศปุ๊บล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็ กระโดดไปถ่าย MV ที่101อันนี้แสดงให้ เรานึกถึงผู้ใหญ่บ้านตอนแต่ก่อนที่งานเช้ากลางวันเย็นเนี้ยแล้วมองเห็นเด็กๆเราอ่ะเห็นสแตมเห็นกล้องแล้วพอมาแม่แซมมาถึงออฟฟิศใช่ไหมเมื่อเช้าเห็นอาบน้ำแต่งหน้าทำผมรีบแต่งตัวพี่โบ๊ท standby พาน้องไปคือทุกคนทำหน้าที่และแบ่งหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆก็เลยแบบ วิแบบโอเคบอสแบบดีใจแทนบอสนะคะพอเห็นเด็กๆรับผิดชอบหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีขนาดนี้นะคะชื่นชมด้วยชื่นชมสแตมชื่นชมกล้อง เด็กไม่งอแงทุกคนเจอหน้าเราอาจจะอ้อนแม่หนูหิวข้าวหนูยังไงแต่เด็กทำหมดเลยถึงหน้ากล้อง on หน้าเซตอะไรเงี้ยเด็กแบบมีความเป็นศิลปินมาก ขอบคุณนะคะพี่สุนิสาขอบคุณมากๆเลย <laughs> กีตาร์สวัสดีลูกพี่จอยสวัสดีนะคะ แม่แซมมากินข้าวอยู่หน้ารอ8ทุกคน ร้านอาหารตามสั่ง <laughs> สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์ขอบคุณนะคะ <laughs> อันนี้พูดถึงการทำงาน แล้วเมื่อคืนน่ะขอชมนะคือนั่งอยู่กับบอส2คนดูไลฟ์สดแล้วแม่แซมวิ่งไปดูหน้างานคือเหมือนเด็กเรากระหายงานกระหายคอนเสิร์ตเด็กห่างคอนเสิร์ตไปประมาณ 4-5 วันเองทุกคนแต่ว่า เมื่อคืนเต็มที่มากๆพี่เล็กสวัสดีค่ะ เด็กทั้งศิลปินร้องเพลงเต็มที่ energy หน้าเวทีคือเกินร้อยแดนเซอร์ทำงานเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นอันนี้ชมนะพี่กีตาร์ชมมากๆบอสก็ชม เพราะว่าเมื่อคืนเก็บรายละเอียดได้ดีมากถ้าใครไม่เชื่อไปดูในไลฟ์สดได้นะคะ ไปดูในไลฟ์สดได้แม่แซมมากับพี่หนุ่มทุกคนเอาถังดับเพลิงมาเติมแล้วก็เดี๋ยวไปเอาชุดให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็จะเข้าฟินคลับค่ะทุกคนใช่ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากไปดูในไลฟ์สดเด้อแล้วหน้างานสนุกมาก สุดยอดมากๆนะคะชื่นชมทุกคนเลยแบบ เหนือสิ่งอื่นใดคือเด็กเหมือนเด็กเรากระหายคอนเสิร์ตแล้วแบบรู้ว่าเขาคือศิลปินพอขึ้นไปบนเวทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบ เต็มที่เราแดนเซอร์ทำงานได้ดีเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นนะคะ <laughs> จริงค่ะทุกคนสังเกตได้ <laughs> พี่ต้าขอบคุณนะพี่ต้าคิดถึงเด้อ <laughs> นิดนึงค่ะพี่นาลี <laughs> ผัดกะเพราเครื่องในค่ะพี่จุ๋มจิ๋ม เวยาน้องเจดขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะเป็นมืออาชีพมากพี่ต้อมมาเนื้อมาทานข้าว แม่แซมอยู่กับพี่หนุ่มค่ะบอสอยู่กับเด็กๆนะคะเดี๋ยวแม่แซมไปเตรียมเสื้อผ้าให้บอสแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปฟินคลับ ตอนนี้เอาถังดับเพลิงมาเติมเพราะว่า สาธารณสุขกับปกครองเขามาตรวจคือถังดับเพลิงทุกถังอ่ะเราจะต้อง standby พร้อมใช้งานนะคะ <laughs> กินข้าวเหลือ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่จอยพี่จอยน่ารักมาก พี่จอยหน้าใสมากดู ตอนแรกอ่ะข้างในตัวขาวแต่หน้าดำแต่ตอนนี้เท่ากันแล้ว ขอบคุณมากค่ะพี่เจเจพยายามติชมกันได้นะแม่แซมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนบอสก็รับฟังความคิดเห็นของทุกคนแล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาเนาะเพื่อให้ถูกใจกับ FC ถ้า FC ชอบ FC ก็คือ FC เหมือนเป็นตัวที่แสดงว่าเราทำงานนั้นสำเร็จไหมอย่างเงี้ยค่ะ แม่เท่าไหร่จ๊ะ พี่หนุ่มจะต้องวุฒิใส่เอียก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อ้อม <laughs> พี่มาแมวขอบคุณนะคะลองใช้ดูแม่แซมก็ใช้ แล้วเหมือนบอสก็ใช้ทุกคนอันนี้คือ อันนี้เห็นหน้าชัดเจนเลย แบบมันๆนี่แหละทุกคน <laughs> อันนี้คิดเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุปานี ใช่อันนี้ดูเหมือนกันบอสก็ดูเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่ต้องกังวลเด้อ เก็บเอาความผิดพลาดแล้วก็หรือถ้าเราดูแล้ว ส่วนไหนที่มันทำได้อีกหรืออันไหนมันดีแล้วมันดีได้อีกอ่ะเราเติมแน่นอนเราไม่หยุดแน่นอนนะคะทุกคนไม่ต้องกังวล เดี๋ยวแม่แซมจะไปแล้วแวะมา20นาทีเหมือนตามคำบอกจริงๆนะคะ โอลาโอนอนจริงๆได้นอนวันละนิดๆวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมงแม่แซมกับพี่หนุ่มจะได้นอนประมาณนี้ ประมาณเกือบ2 เดือนที่แบบวิ่งปฏิบัติการฟินคลับนะคะทุกคน พี่หนุ่มออกข้างหลังเราก็จะเป็นสนามบิน
เร็วกว่าไหม
ใช่เป็นร8ค่ะออกตรงนี้เลยตรงไปเลยไปแยกร8มาริวันเลยค่ะ โอเคนะทุกคนได้เลยเดี๋ยวแม่แซมจะลองนำเสนอดูเด้อจะเป็นเพลงติดหูคนฟังเนาะ พี่เจเจขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวแม่แซมไปแล้วเพราะขึ้นรถแล้วเดี๋ยว TikTok จะ bye bye ขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวถ้ามีว่างๆนิดๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตอย่างนี้อีกนะคะทุกคน bye bye ค่ะ